ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะทางด้านคนขับกระบะเองก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุเพราะถูกเก๋งเบียดตกถนนเกือบจมน้ำดับ3รายทางเจ้าของรถกระบะยืนยันค่ะว่าเก๋งเนี่ยจงใจเบียดเขาค่ะ จากกรณีมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าเพชรเจมส์เซอร์วิสหรือช่างเพชรได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่มีรถยนต์กระบะคันหนึ่งขับมาอยู่ดีๆแต่มีเก๋งสีขาวแซงแล้วก็ปาดหน้าลักษณะคล้ายจะเฉี่ยวชนกับรถกระบะทำให้รถกระบะตกข้างทางคว่ำหงายท้องห้องโดยสารจมน้ำที่ขังอยู่ข้างทาง จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสายโคกรวดดอนแขวนปากทางเข้าบ้านหนองสองห้องตำบลมาบตะโกเอนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอคอนบุรี ซึ่งผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของรถกระบะนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ที่ 8 บ้านบุมะค่าตำบลมาบตะโกเอนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาได้พบกับนายวิรัตกลมค้างภูอายุ 50 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะคันดังกล่าวแล้วก็ได้พบกับนางสาวกรพัฒน์ กังขอนนอกอายุ 37 ปีผู้เป็นน้องสาวและยังมีลูกสาววัย 10 ขวบที่ในวันนั้นนั่งรถกระบะคันเกิดเหตุไป ซึ่งนายวิรัตเล่าให้ฟังว่าตัวเองน้องสาวแล้วก็หลานสาวนั้นได้ขับรถกระบะ อีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนยยักษ์ททหาร 4560 นครราชสีมาไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาและได้ออกเดินทางจากจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะกลับบ้านในช่วงเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 20 ตุลาคมขับรถมาด้วยกัน 3 คนน้องสาวนั่งข้างคนขับส่วนหลานสาวนั่งเบาะหลัง ช่วงก่อนถึงจุดเกิดเหตุก่อนที่จะถึงบ้านแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นณเวลานั้นฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆตนเองก็ขับรถมาอยู่ที่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรถเก๋งคันสีขาวจู่ๆขับแซงขึ้นมาแล้วก็เบียดปาดหน้าแล้วเหมือนว่าเขาจะเหยียบเบรกก่อนที่จะมีเสียงดังจากการชนเกิดขึ้นซึ่งตนเองยังไม่ทันจะทำอะไรเลยนะคะไม่ทันได้เหยียบเบรกรถตัวเองด้วยซ้ำรถก็หมุนตกข้างทางไปแล้ว ซึ่งมาตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหตุผลของเก๋งขาวคันดังกล่าวว่าต้องการอะไรเพราะว่าจะแซงไม่พ้นก็ไม่น่าใช่เพราะรถด้านหน้าก็ไม่มีถนนโล่ง ตอนตัดหน้าเข้าเลนมาเหมือนเก๋งขาวจงใจแตะเบรกด้วยเมื่อชนแล้วไม่หยุดค่ะขับไปต่อหน้าตาเฉยรถตัวเองตกลงไปข้างทางพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าห้องโดยสารจมน้ำอยู่ไปครึ่งห้อง ตนเองนั้นตอนนั้นได้รวบรวมสติคว้าแท่งเหล็กแป๊บที่ติดรถมาด้วยทุบกระจกบานหน้ารถจนแตกแล้วก็พาน้องสาวกับหลานสาวออกมาจากรถได้จนปลอดภัย โชคดีที่ตอนนั้นห้องโดยสารยุบลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนคอนโซลหน้ารถณตอนนั้นทับขาตนเองอยู่ แต่ก็พยายามเอาตัวรอดออกมาจนได้ อาจจะเป็นเพราะว่าขับรถมาช้าด้วย จึงทำให้ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก และไม่ได้รับบาดเจ็บมาก แต่ถ้าหากขับมาเร็วกว่านี้ หรือน้ำที่ขังอยู่ในคลองนั้นสูงมากกว่านี้ ทั้ง3อาจจะเอาชีวิตไม่รอด ซึ่งตอนนี้ตนเองน้องสาวและหลานสาวก็ยังคงเสียขวัญจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเก๋งขาวที่มาปาดหน้าเฉี่ยวชนตนเองนั้น ต้องการอะไรกันแน่ เพราะตัวเองก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน แต่พอมาดูกล้องวงจรปิดของรถที่ขับตามหลังมา ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โชคดีที่ได้หลักฐานมาด้วยนะคะ เขาขับตามมาเห็นพอดีแล้วก็ได้บันทึกหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ พอเห็นกล้องปุ๊บก็คิดว่าคนขับเก๋งขาวจงใจขับเบียดปาดหน้าแน่นอน หรืออาจจะเป็นแก๊งตบทรัพย์ก็เป็นได้ ซึ่งจะไปแจ้งความเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน เพราะอย่างน้อยหากเป็นแก๊งตบทรัพย์จริง ก็จะเป็นการป้องปรามได้ทางหนึ่ง เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะมีมาตรการป้องกันเหตุการณ์เพิ่มขึ้น และหากเป็นใครก็ตามที่จงใจหรือไม่จงใจจะเป็นอุบัติเหตุ ก็อยากจะให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างค่ะ